BMW X1 20d X-Line โฉมใหม่ LCI บอกเลยคันนี้ว้าวมากๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ ศูนย์รวมรถ BMW มือ 2 และรถ demo ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน ต้องที่นี่นะคะ โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ค่ะ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถ BMW นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด ชมรีวิวรถ BMW สวยๆ จาก Europa Motor ค่ะ และวันนี้ค่ะ RI รีวิวค่ะ มีรีวิวรถ BMW รุ่นฮิตยอดนิยมนะคะ ที่หลาย ๆ ท่านสอบถามกันเข้ามาค่ะ รุ่นนั้นก็คือ BMW X1 นะคะ วีคนี้อายคัดแบบจัดเต็มนะคะ รถสวยนะคะ แล้วก็พิเศษมาก ๆ มาให้คุณได้รับชมกันค่ะ BMW X1 X-Line ข้างอายคันนี้นะคะ พิเศษจริง ๆ เป็นรถรุ่นใหม่นะคะ ปรับโฉมใหม่ LCI เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์ของเขาค่ะ จะดูสวยแข็งแกร่งบึกบึนนะคะ และโดดเด่นบนท้องถนนค่ะ และเครื่องยนต์ก็แรงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 20D ค่ะ บอกเลยใครชื่นชอบความเร็วนะคะ คันนี้ต้องไม่พลาดนะคะ รถคันนี้ค่ะ ปี 2021 ค่ะ น้องใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นรถป้ายแดงที่กำลังรอการจดทะเบียนอยู่ค่ะ และเลขไมล์ค่ะ น้อยมากๆค่ะ ไม่ถึง 10,000 นะคะ เลขไมล์เพียง 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ BSI และ Warranty ค่ะ เพิ่งสตาร์ทไปนะคะ ก็ยังมีให้ยาวๆจนถึงปี 2026 เลยค่ะ และราคาค่ะบอกเลยว้าวมากๆค่ะ ราคารถใหม่นะคะ แบบศูนย์ไมล์เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 2,400,000 กว่าบาทค่ะ แต่คันนี้ค่ะ ราคาไม่ถึง 2 ล้านบาทนะคะ ราคาเพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ ว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะ เอาล่ะ อยากจะรับชมรีวิวของรถคันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของ BMW X1 คันนี้กันค่ะ BMW X1 20d X-Line คันนี้ค่ะ เป็นโฉมใหม่ LCI นะคะ ทาง BMW ก็มีการปรับดีไซน์ให้ความเป็น BMW X1 เนี่ยโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายของรถค่ะ อย่างบริเวณด้านหน้าที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือกระจังหน้าไตคู่นะคะ มีขนาดใหญ่ ดูแล้วเท่มากๆเลยนะคะ งั้นเรามารับชมรีวิวด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ นอกจากกระจังหน้าที่มีความโดดเด่นแล้วนะคะ ในส่วนของชุดแต่งค่ะ ก็เป็นชุดแต่งแบบ X-Line นะคะ สีเงินดูสปอร์ต แล้วก็สวยหรูมากๆค่ะ ไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ เพราะว่าไฟหน้ามาพร้อมกับ Daytime Running Light ด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงกลางคืนเวลาขับขี่ก็ส่องสว่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ BMW X1 X-Line คันนี้ค่ะ เครื่องยนต์ของเขาพิเศษจริงๆค่ะ ปกติรุ่นโฉมก่อนหน้านะคะ X-Line เนี่ยจะมีขนาดเครื่องยนต์ 18 นะคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะขนาด 20 เลยนะคะ ขุมพลังดีเซลขนาด 2.0 ลิตร 2,000 ซีซีนะคะ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าค่ะ แรงมากๆนะคะ เทียบเท่ากับรุ่น M Sport ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ แบบ S-Drive ค่ะ นอกจากนี้ค่ะในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เร็วแรงถูกใจแน่นอนค่ะ ถัดมาในส่วนด้านข้างค่ะ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ ลาย wide spoke แบบสลับสีค่ะ ดูแล้วสวยงามนะคะ โดดเด่น รู้เลยว่านี่เป็นดีไซน์ของรถ BMW X-Line นะคะ มาต่อกันในส่วนของการตกแต่งบริเวณด้านข้างนะคะ บริเวณสปอยเลอร์ด้านล่าง หรือว่าขอบกระจก ขอบหน้าต่างนะคะ ก็จะเป็นสีเงินโครเมียมค่ะ รวมไปถึงบริเวณ rack หลังคาด้วยนะคะ นอกจากนี้กระจกมองข้างค่ะ ก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ในส่วนของประตูค่ะ แน่นอนคันนี้มาพร้อมกับระบบ Comfort Access นะคะ สามารถล็อกและปลดล็อกรถไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ มาดูรีวิวส่วนท้ายของ BMW X1 X-Line คันนี้กันค่ะ ไฟท้ายนะคะ โดดเด่นเลย เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งค่ะ ก็เป็นชุดแต่งแบบ X-Line นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ แล้วก็กล้องนะคะ มองหลังช่วยในการถอยจอดค่ะ เรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าห้องเก็บสัมภาระจะกว้างขนาดไหนนะคะ ส่วนวิธีการเปิดท้ายคันนี้เขารองรับแบบจัดเต็มนะคะ ทั้งในส่วนของ hands-free ทั้ง Access นะคะ สอดเท้าเพื่อเตะเปิดเตะปิดนะคะ หรือว่าจะเปิดท้ายแบบออโต้นะคะก็ได้ หรือว่าเปิดผ่านรีโมทก็ได้นะคะ สะดวกมากๆค่ะ นี่ด้านในค่ะ ก็สามารถใส่ของสัมภาระได้นะคะ เยอะมากๆเลย และก็สามารถพับเบาะบริเวณที่นั่งด้านหลังนะคะ เพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระได้อีกค่ะ เมื่อพับเบาะแล้วนะคะ บอกเลยภายในสามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะมากๆ แนวยาวนะคะ ลึกไปถึงด้านใน จะใส่เต็นท์หรือว่าถุงกอล์ฟก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนมี plan จะไปแคมปิ้งนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ และที่สำคัญตอนนี้ขณะที่กำลังรีวิวอยู่นี้นะคะ รถคันนี้ฮอตมากๆค่ะ มีลูกค้าแวะมาดูนะคะ ตลอดเลย เชื่อว่าอยู่อีกไม่นานแน่ๆค่ะ ท่านใดสนใจก็รีบตัดสินใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคา ว้าวจริงๆ จาก2ล้าน4นะคะ เหลือไม่ถึง 2 ล้าน ราคาเพียง 1,890,000 บาท ราคาแบบนี้เลขไมล์แบบนี้จะไปหาที่ไหนไม่มีค่ะ ต้องที่ Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ที่เดียวค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิว ภายในห้องโดยสารกันนะคะ ว่าจะหรูหราสปอร์ตขนาดไหนค่ะ มาดูภายในของ BMW X1 X-Line คันนี้กันค่ะ บอกเลยเข้ามาด้านในนะคะ เบาะใหม่มากๆค่ะ แล้วก็กลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ เหมือนรถคันนี้ยังไม่มีการใช้งานมาเลยค่ะ สภาพเบาะนะคะ เนียบตึงแน่นอน เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ แล้วก็ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีน้ำตาลมอคค่า สีเข้มแบบนี้ก็ดูแลรักษาง่ายค่ะ ปีกเบาะนะคะ ดีไซน์มามีความโอบกระชับค่ะ เบาะที่นั่งคู่หน้าปรับระดับไฟฟ้าได้นะคะ เบาะที่นั่งคนขับมาพร้อมกับ Memory Seat 2 ตำแหน่งค่ะ มาดูในส่วนของการดีไซน์ภายในกันค่ะ ก็ให้ความรู้สึกสปอร์ต แต่ก็มีความหรูหรา luxury นะ เพราะว่า X-Line คันนี้เขาจะมาพร้อมการตกแต่งแบบลายไม้นะคะ แล้วก็ตัดขอบโครเมียม นอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Light มาให้นะคะ ถึง 6 สีเลย สามารถเลือกสีที่คุณชื่นชอบกันได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ มาดูรีวิวฝั่งที่นั่งคนขับกันนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ จับกระชับมือค่ะ มาพร้อมกับโหมดควบคุมนะคะ ระบบ Entertainment ต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุหรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ค่ะ และบริเวณด้านหน้าของผู้ขับขี่ค่ะ ก็มาพร้อมกับระบบ Head Up Display ด้วยค่ะ และถัดมาค่ะ คันนี้เขาเป็นรถใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าจอระบบฟังก์ชันของ iDrive ตรงกลางนะคะ จัดเต็มค่ะ จอใหญ่มากๆนะคะ ขนาด 10.25 นิ้วค่ะ จอนี้รองรับคำสั่งแบบการทัชสกรีนก็ได้นะคะ หรือว่าคำสั่งเสียงก็ได้ค่ะ หรือว่าจะควบคุมการใช้งานผ่านปุ่ม iDrive นะคะ บริเวณด้านข้างคนขับก็ได้ค่ะ และหน้าจอนี้ค่ะเป็นหน้าจอ ID6 นะคะ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay มาให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ใช้ iPhone อยู่สามารถเชื่อมต่อได้ง่าย ๆ เลยล่ะค่ะ และในส่วนของเครื่องเสียงค่ะ เป็นเครื่องเสียงแบบ Hi-Fi Loudspeaker นะคะ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็มีมาให้ทั้งหมด Media Radio นะคะ การเชื่อมต่อบลูทูธ Navigation นำทางนะคะ เป็นแบบ Navigation Plus นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ สามารถดูแผนที่นำทางได้เลยค่ะ แล้วก็รองรับ Connected Drive นะคะ เชื่อมต่อแอป My BMW ได้นะคะ แล้วก็ดูในส่วนของ status การเข้า service ต่างๆ ได้ค่ะ ถัดมาค่ะแอร์ค่ะ เป็นแอร์แบบแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ควบคุมอุณหภูมิได้นะคะ ง่ายๆเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ด้านข้างคนขับค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ มีมาให้ถึง 3 โหมดด้วยกันค่ะ โหมดแรกนะคะ โหมด Eco Pro ค่ะ โหมดต่อมาค่ะ Comfort ค่ะ และโหมด Sport ค่ะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ที่คุณชื่นชอบได้เลยนะคะ ให้เหมาะกับการขับขี่อย่างเช่น ขับในเมืองหรือว่าขับเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะ ขับสนุกแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ค่ะ X1 คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับระบบ Parking Assistant ค่ะ ที่มีระบบช่วยนำรถเข้าที่จอดอัตโนมัติด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังรองรับการเชื่อมต่อนะคะ USB แล้วก็ Type C ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ บอกเลย X1 นั่งสบายจริง ๆ ค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังค่ะ ก็ตกแต่งมาดูสปอร์ตเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับลายไม้ตัดขอบโครเมียม แล้วก็มีไฟ ambient light มาให้ด้วยค่ะ และสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีแอร์บริเวณด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็สามารถเลือกพับเบาะให้เหมาะสมกับการใช้งานได้นะคะ และอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารนะคะ มาพร้อมกับที่วางแขนแล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำด้วยค่ะ และนี่ก็คือรถ BMW X1 20d X-Line นะคะ ที่อาอยากจะมาให้คุณเป็นเจ้าของกันค่ะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ ปีใหม่มากๆค่ะ ปี 2021 นะคะ เลขไมล์น้อยเพียง 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ BSI และ Warranty มีให้จนถึงปี 2026 ค่ะ และราคาสุดว้าวนะคะ เพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว รถใหม่ขนาดนี้สภาพสวยดีขนาดนี้นะคะ ถ้าอยากได้รีบตัดสินใจรีบทักมาให้ไวนะคะ รถคันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ และก่อนไปค่ะอาอายมีข่าวมาบอกนะคะ เตรียมพบกับศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังแห่งใหม่ ที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของ BMW Europa Motor ราชพฤกษ์ค่ะ บอกเลยว่าที่เดียวครบจบเรื่องรถ BMW แน่นอนค่ะ BMW Europa Motor ราชพฤกษ์เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ สามารถติดตามชมรีวิวรถ BMW สวยๆ จาก RI ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรีวิวรถ BMW สวยๆ จากเราค่ะ หรือท่านใดสนใจรถ BMW รุ่นไหนอยู่ สอบถามเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะคะ ทาง Line Official @europa-usedcar ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ